Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ วันนี้กลับมาในรูปแบบของ Pick a Card หรือที่เรียกกันว่าการทำนายแบบเกือบส่วนตัวนะคะ การทำนายแบบเกือบส่วนตัว Pick a Card ในวันนี้ไฮ เตรียมไพ่ไว้ทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่งเป็นหินสีเขียวแบบนี้ กองที่สองค่ะ หินสีม่วงแบบนี้ แล้วก็กองที่สามหินสีดำนะคะ กองสุดท้ายค่ะ เป็นหินสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กอง มาดูกันเลยดีกว่าว่า ใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่คะ วันนี้มาส่องกันดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ลักษณะของเขานั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเลือกไพ่ที่ชอบไว้ได้เลยนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ มาดูกองแรกกันเลยดีกว่า กองแรกย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ หัวข้อในวันนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ เขาคนนั้นมีลักษณะแบบไหน มีลักษณะอย่างไร เป็นการทำนายแบบเกือบส่วนตัวเท่านั้นเนาะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวกองแรกนะคะ กองหินสีเขียว ใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ ไพ่ใบแรกจ้า ห้าถ้วย สามเหรียญ Death แล้วก็ The Tower นะคะ คนที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นั้นชาวกองที่หนึ่งทั้งหลาย มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนรักเก่าคนรักที่เพิ่งจบกันไปนะคะ สถานะที่เราเคยคบกันมาก่อนก็ค่อนข้างสูงนะ เคยรู้จักกัน เคยคุยกัน เคยเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เข้าใจกันค่อนข้างที่จะดีก็คือแฟนเก่าคุณนั่นแหละนะ แฟนเก่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ชาวกองที่หนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่หยุดนิ่ง เป็นความรู้สึกที่มีความรู้สึกว่า คิดถึงเราคิดถึงความรักครั้งเก่าคิดถึงปัญหาเก่าๆคุณและเขาอาจจะจบกันมาในรูปแบบที่มันไม่ค่อยที่จะดีมากนะหลายๆคนในที่นี้นะคะอาจจะทะเลาะกันมาแล้วก็เป็นความรู้สึกที่มันหยุดชะงักลงนะคะไม่ได้เลิกลากันมาอย่างดีๆไม่ได้เลิกลากันมาแบบที่มันเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้จบอย่างสวยงามอารมณ์ประมาณนี้นะคะอาจจะจบกันมาแบบมีปัญหากันยังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่เขาเองก็ได้แต่เพียงหยุดความรู้สึกหยุดความคิดเอาไว้อยากจะเข้ามาขอโทษอยากจะเข้ามาพูดอยากจะเข้ามาคุยกับคุณแหละว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันมีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างอยากจะเคลียร์อยากจะคุยให้เราเข้าใจอยากจะให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะชาวกองแรกกองที่หนึ่งทั้งหลายเกณฑ์ที่ คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ยจะเป็นคนรักเก่าค่อนข้างสูงนะคะเดทขึ้นมาก็คือคนที่เคยจบกันไปแล้วจบกันไปได้ด้วยไม่ดีมากนักนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้ระหว่างเรื่องราวของคุณและเขาเนี่ยมันจบกันแบบไม่ดีมากนักจบกันแบบคาราคาซังก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณนั้นก็ยังคิดถึงยังวนเวียนอยู่นะคะหรือรวมไปถึงคนที่เคยจบคนที่เคยจากกันไปเนาะ หลายๆคนในที่นี้นะคะใครที่ผ่านการสูญเสียมานะเขาคนนั้นอาจจะยังคิดถึงอยากจะเป็นห่วงคุณอยากจะลองเอ่อคอยดูแลคุณอยากจะถามสารทุกข์สุขดิบคุณว่าเป็นยังไงบ้างนะคะหรือถ้าพูดถึงเรื่องลี้ลับก็อาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วคนที่ตายไปแล้วนะคะยังมีความเป็นห่วงคุณอยู่นะช่วงนี้อาจจะมาเข้าฝันนะคะอาจจะมาเข้าฝันมาทำให้เรารู้สึกบ้างแหละชาวกองที่หนึ่งทั้งหลายนะคะเป็นเรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้นเนาะที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะแต่หลักๆแล้วนะคะที่โดดเด่นก็เป็นคนรักนั่นแหละคนรักที่เราจบกันไปได้ด้วยแบบไม่ดีมากนักมีความคิดถึงเราอยู่มีความรู้สึกที่มันหยุดชะงักอยากจะถามแต่ก็ไม่กล้าที่จะถามอยากจะกลับมาขอโอกาสแต่ก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอารมณ์ประมาณนี้นะคะชาวกองที่หนึ่งทั้งหลายก็สรุปนั่นแหละเป็นคนที่ผ่านการรู้จักกันมาก่อนนะคะเป็นคนรักเก่าเป็นคนที่เพิ่งสูญเสียกันไปจากกันไปนะคะเขาคนนั้นกำลังคิดถึงคุณอยู่นะมีความเป็นห่วงมีความคิดถึงแต่ไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้วนะคะอืมก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ Facebook ไลน์ Instagram เอาไว้ด้านล่างเนาะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าใครที่ไม่ได้มีเวลานะคะเข้ามาฟังในช่อง YouTube Hytarott แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกด follow Instagram หรือว่าแฟนเพจ Facebook ติดตามกันเอาไว้ได้นะเพราะไฮจะทำดวงรายวันดีๆ Pick a Card แบบนี้นะคะโพสต์ไว้ที่สองช่องทางสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามาฟังในช่อง YouTube แบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะทางผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านมากค่ะขอบคุณค่ะชาวกองที่หนึ่ง มาถึง Pick a Card กองที่สองนะคะต่อกันเลยด้วย Pick a Card กองที่สองหัวข้อในวันนี้ให้ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะใครคิดถึงคุณอยู่คะใครคิดถึงคุณอยู่มาดูกันสิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะชาวกองที่สองเป็นหินนะคะหินตัวนี้เนาะหินสีม่วงยาวๆตัวนี้นะคะชาวกองที่สองมาดูกันเลยดีกว่าว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะใครกำลังคิดถึงคุณอยู่มาดูไพ่ใบแรกกันสิ เก้าถ้วย The Lover อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็เก้าเหรียญนะคะ คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณ เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ออกแนวอารมณ์ประมาณว่าแอบรัก แอบคิดถึง แอบชอบเราอารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเจ้าของมาแล้ว ผ่านการมีเจ้าของมาแล้วหรือรวมไปถึงการมีเจ้าของอยู่แล้วในปัจจุบันนะคะ หรือว่ารวมไปถึงอีกในหนึ่งก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างแบกรับความรู้สึกคนอื่นไว้ เช่นแบกรับความรู้สึกของครอบครัว ก็ประมาณว่าไม่กล้าที่จะตัดสินใจมีแฟน ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นมีความรัก เพราะว่ามีความเป็นห่วงในเรื่องของครอบครัว มีความเป็นห่วงในเรื่องของภาระอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้กำลังแอบคิดถึง คนคนนี้เขากำลังคิดถึงคนอยู่เนาะ เราอาจจะเจอกันจากในสถานะของการทำงานนะคะ ได้มาพบได้มาเจอกันจากการเดินทางไปทำงานต่างๆเนาะ คนคนนี้ลักษณะของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้สูง ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะ พออยู่พอสมควรเนาะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีแหละนะคะ เรื่องของฐานะ เรื่องของเงินทองต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีพร้อมมีเต็มทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะรับรักใคร หรือว่าไม่กล้าที่จะจริงจังกับใครนะคะ ถ้านอกเหนือจากการที่ไม่ได้มีเจ้าของแล้วก็อาจจะเป็นในกรณีนี้เนาะ แต่หลักๆเลยเนี่ยคนที่แอบคิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้ ชาวกองที่สองไฮมองว่าเป็นคนที่เขากำลังมีเจ้าของอยู่ ทำให้เพียงได้แค่คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงเป็นห่วงแต่ไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกจริงๆในใจคุณได้ ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุน้ำก็ค่อนข้างสูงเนาะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือว่าสามารถเป็นได้ทุกๆคนทุกๆรูปแบบเลย เพราะคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะสังเกตได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีหลายลักษณะนิดนึง บางครั้งนะคะ ถ้าจริงจังก็มักจะจริงจังเลย แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าพร้อมที่จะมอบให้ พร้อมที่จะโรแมนติก คนคนนี้ก็เยือกเย็นนะคะ ก็เย็นเป็นสายน้ำ ก็มีความโรแมนติกค่อนข้างมากพอสมควรเนาะ ชาวกองที่สองนะคะ โดดเด่นเลยเนี่ย คนที่เขากำลังคิดถึงคนอยู่นะ ชาวกองที่สองเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่าเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะเปิดตัวคุณได้ เป็นคนที่มีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะชัดเจน ไม่สามารถที่จะลงเอยกับเราได้ เป็นคนที่ค่อนข้างแอบหลงตัวเองอยู่พอสมควรเด้อ เออ เป็นคนที่ค่อนข้างแอบหลงตัวเองอยู่พอสมควร แล้วก็เวลาต้องการที่จะทำอะไรเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ มุ่งมั่น นะคะมีเกณฑ์พวกรับข้าราชการก็ค่อนข้างสูงนะคะรับข้าราชการหรือว่าเกี่ยวกับค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินทองไหลมาเรื่อยๆอารมณ์ประมาณนี้นะคะอืมก็สรุปได้ว่ามีเกณฑ์เป็น คนที่มีเจ้าของเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะชอบในการอ่านไพ่ของไฮอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างเนาะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าใครที่ไม่ได้มีเวลานะคะเข้ามาฟังในช่อง Hytarott แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน Instagram หรือว่าแฟนเพจ Facebook กันเอาไว้นะคะไฮจะทำ Pick a Card รายวันนะคะหรือว่าดวงรายวันดีๆโพสต์เอาไว้ในสองช่องทางสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามาฟังในช่อง YouTube แบบนี้เนาะลองเข้าไปอ่านกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านมากค่ะชาวกองที่สองขอบคุณค่ะ มาต่อกันที่กองที่สามเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะกองที่สามนะคะ Pick a Card ในวันนี้เป็นการทำนายแบบเกือบส่วนตัวเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะหัวข้อในวันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะใครคิดถึงคุณอยู่นะคะชาวกองที่สามมาดูกันสิว่าใครคิดถึงคุณอยู่ ไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา The Empress แปดไม้เท้า หนึ่งดาบค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายสิบไม้เท้าค่ะสำหรับชาวกองที่สามนะคะคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้นะคะก็จะเป็นใครไม่ได้เลยโดดเด่นหน่อยเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะเป็นในเรื่องของคุณแม่คุณนะคะหรือว่าเป็นผู้หญิงที่เคย take care ดูแลคุณมานั่นแหละเนาะเป็นคนที่คิดถึงคุณอยู่หรือนะคะรวมไปถึงชาวกองที่สามทั้งหลายใครที่เป็นหนุ่มโสดนะใครที่เป็นหนุ่มโสดพ่อไม้ทั้งหลายนะคะก็อาจจะเป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าของคุณหรือภรรยาของคุณเนี่ยแหละค่ะแฟนของคุณเนี่ยแหละกำลังแอบคิดถึงกำลังแอบดูแอบส่องคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาว่าคุณโอเคไหมนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เราเองอาจจะแบกรับภาระแบกรับความรู้สึกเอาไว้หลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตอนนี้มันเข้ามาพร้อมๆกันทำให้คุณไม่สามารถที่จะเรียงลำดับเรื่องราวของความสำคัญได้ถูกต้องเขาก็มีความเป็นห่วงคุณเนาะแฟนคุณภรรยาคุณหรือรวมไปถึงคุณแม่ของคุณนะคะสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายอืมอ่ะสำหรับผู้หญิงบ้างล่ะใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คุณผู้หญิงทั้งหลายคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นั้นก็คือ คนที่เคยช่วยเหลือคุณ คนที่เคยรับฟังคุณนะคะ เป็นคนรักของคุณเนาะ คนที่คุณกำลังมีแผนว่าจะได้ไปพัฒนาต่อด้วยกันนะคะ สานสัมพันธ์ความรัก สานสัมพันธ์ความรู้สึกด้วยกัน หรือว่าคนที่คุณกำลังมีเกณฑ์จะแต่งงานด้วยนะคะ เขากำลังคิดถึง เขากำลังเป็นห่วงคุณอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เขามองดูว่าคุณเนี่ยแบกรับภาระ แบกรับความรู้สึก แบกรับปัญหาต่างๆเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เขาเองก็มีความเป็นห่วง ก็เลยมีความคิดถึง มีความเอ็นดู มีความอยากจะให้เราระบายความในใจ อยากจะเป็นผู้รับฟังปัญหาของเรานะคะ เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละนะคะ เป็นคนรักของคุณนะ สำหรับคนที่มีคนรักเขาก็กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงคุณเลยนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะเรื่องของเวลาของคุณเองที่ไม่สามารถที่จะให้เขาได้อย่างเต็มที่นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะละเลยกันในเรื่องของเวลา ก็เลยทำให้คุณและเขาเนี่ยไม่ได้มีเวลาในการคุยกันได้อย่างชัดเจนมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาศัยด้วยความคิดถึงเนี่ยแหละ ส่งความคิดถึงที่เกี่ยวข้องกับระยะทางกันไปนะคะ ชาวกองที่สาม สรุปได้ว่าก็เป็นคนรักของคุณเนี่ยแหละนะคะ คนรักของคุณนะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่เนาะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ไม่ได้มีเวลานะคะ ในการเข้ามาดูดวงแบบช่อง YouTube แบบนี้ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน Instagram หรือว่าแฟนเพจ Facebook ไฮจะทำ Pick a Card รายวันดีๆโพสต์ไว้ให้คุณอ่านในสองช่องทางนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่มากค่ะ ขอบคุณค่ะ ชาวกองที่สาม ขอบคุณค่ะ มาถึงกองสุดท้ายนะคะ กองที่สี่ กองสุดท้ายแล้วเนาะ มาดูกันสิว่า Pick a Card ในวันนี้การทำนายแบบเกือบส่วนตัว หัวข้อไฮขอย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ใครคิดถึงคุณอยู่คะ ใครคิดถึงคุณอยู่ มาดูกันสิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ชาวกองที่สี่ เป็นการทำนายแบบเกือบส่วนตัวเท่านั้นเนาะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ ชาวกองที่สี่ทั้งหลายมาดูกันสิว่าใครคิดถึงคุณอยู่ The Sun เด็กถือถ้วย Devil แล้วก็ห้าเหรียญนะคะสำหรับชาวกองที่สี่คนที่กำลังคิดถึงคนอยู่นั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะเด็กกว่าคุณอ่อนกว่าคุณอ่อนเดือนอ่อนปีก็ได้หมดเนาะเป็นคนที่เคยมีความรู้สึกว่าเราเองอาจจะไปตกหลุมรักเขามาก่อนหรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเหมือนกันแต่เขาเองก็ไม่รู้นะคะณวันนี้เขาเริ่มรู้สึกแล้วนะคะก็สรุปได้ว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ก็คือคนที่คุณเคยแอบชอบมาก่อนนั่นแหละนะคะชาวกองที่สี่เป็นคนที่คุณเคยแอบชอบคุณเคยรู้สึกดีมาก่อนคุณเคยเข้าใจความรู้สึกเขาหรือว่าคุณเคยจีบเขามาก่อนเนาะเขาคนนี้กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะแต่ว่าเขาเองอาจจะค่อนข้างที่จะไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่เนื่องจากอาจจะมีหลายๆปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนระหว่างความรู้สึกเขาจริงๆที่มีอยู่แล้วต่อคุณนะคะหลายๆคนในที่นี้เนี่ยอาจจะเจอกันในจากที่ทำงานมันเลยทำให้เรื่องราวของเรากับเขาอ่ะเขาไม่สามารถที่จะ เปิดเผยคุณได้ก็เลยได้เพียงแค่คิดถึงคุณอยู่นะคะคนคนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าเป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเวลาคุณมีปัญหาอะไรอ่ะแล้วคุณก็นึกถึงแต่เขาคุณเลือกที่จะปรึกษาเขาคุณหันหลังมาทีไรก็จะเจอเขานะคะอาจจะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานนะคะหรือว่ารุ่นน้องที่รู้จักมีอะไรเราก็ไว้ใจที่จะปรึกษาเขาเขาคนนี้อาจจะเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับคุณที่ขาดจาก ขาดกันจากคุณย่าก็เลยคิดถึงเรานะคะตอนนี้นะคะเด็กกว่าคิดถึงนะคะชาวกองที่สี่เออเขาเริ่มคิดถึงคุณแล้วนะเขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณแล้วเป็นคนที่คุณเคยแอบ จีบเขามาก่อนแบบเขาไม่รู้ตัวแต่เขาอาจจะเป็นด้วยหน้าที่ภาระการงานหรือว่าอะไรต่างๆสังคมต่างๆที่ทำให้เขาไม่สามารถแสดงออกได้เขาก็เลยทำได้เพียงแค่เขาเองก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะชาวกองที่สี่สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างเนาะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าใครนะคะที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามาฟังในช่อง YouTube แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในแฟนเพจ Facebook หรือว่า Instagram กันเอาไว้ได้นะคะไฮจะทำดวงรายวันดีๆโพสต์ไว้ที่สองช่องทางนี้เนาะ เข้าไปอ่านกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทั้งหลายขอบคุณค่ะ